มาปิดท้ายวันนี้ด้วยสำนักพิมพ์ DMG เผยวิธีแก้กรรมด้วยแนวทางจิตวิทยา และเปลี่ยนโชคชะตาแบบวิทยาศาสตร์ ด้วยหนังสือกรรมตามสมองค่ะ กรรมตามสมองผลงานเล่มที่ 2 ของขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตร นักจิตวิทยาและนักพัฒนาสมองรุ่นใหม่ จากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลีย ผลงานหนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนได้นำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ของสมอง มาเปรียบเทียบกับหลักทางพุทธศาสนา ตลอดจนเผยให้เห็นถึงแนวทางการเปลี่ยนแปลงด้วยความคิดและการกระทำจนนำไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขความสำเร็จ นายขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตรกล่าวว่า สมองคือก้อนไขมันหนัก 1.4 กิโลกรัมที่ฝังตัวอยู่ในใต้กะโหลกศีรษะของมนุษย์ และเมื่อได้เรียนรู้ที่จะเป็นนายของสมอง คนเราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้างมากขึ้น ตลอดจนมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ รวมทั้งมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานรวดเร็วขึ้น ปล่อยวางได้ดีขึ้น สมหวังในความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น ชีวิตเต็มไปด้วยความสุข และได้สิ่งที่ปรารถนาอย่างรวดเร็ว โดยทุกๆทางออกของปัญหานะคะ ซ่อนอยู่ในสมองของคนเรา หนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนกุญแจสำคัญ ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนชีวิตและโชคชะตาของผู้อ่าน ทั้งนี้กรรมคือการกระทำที่ส่งผลให้โครงสร้างของเส้นประสาท และชะตาชีวิตจะเปลี่ยนไปตามความคิด การพูด การกระทำ ซึ่งสอดคล้องกับหลักวิทางวิทยาศาสตร์ที่ว่า หากเราคิดดีเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆ ก็จะเชื่อมต่อกัน ขณะที่เส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับความคิดแย่ๆ จะตายลงอย่างช้าๆ แต่หากคิดร้ายนอกจากสมองและร่างกายจะหลั่งสารพิษ ออกมาระรานตัวเองแล้ว ยังส่งสารพิษนั้นไปสู่สิ่งแวดล้อมและผู้อื่นด้วย สิ่งที่เรียกว่ากรรมตามสมองและตามสนองทันทีค่ะ